วันนี้เราจะมาเล่นเกม เอ่อ อยู่อยู่ใต้อยู่ใต้คลิปนะ ดูเอาเองแล้วกัน โอเค ด่านที่สองอาบน้ำช้าง มานี่มานี่เอ้ย เดี๋ยวเอาอันนี้ดีกว่า เอาตัวอัดไปไว้ข้างบนดีกว่า อุ้ยจมูกเปื้อนเลือดหรือไงน่ะ เลือดอาจจะเลือด แล้วขี้มูกต้องล้างไหม ฮะ เดี๋ยวนะ มันมันทำไมมันแบบแปลกๆอ่ะ อ๋อโอเค เชิญจ้า ช้าตูใส่ เฮ้ย มาเร็วสิ เสือ นี่สิงโต แล้วส่วนแล้วสิงโตเอามาอยู่ในกรงไม้ มันจะไม่ตายด้วยไง มันจะไม่พังกรงตาย เก่งมากจ้ะน้องกุ๊กกุ๋ย อันนี้หมูเด้ง เก่งมากจ้ะน้องกุ๊กกุ๋ยหรือชื่อนั่นคือน้องหมูตุ๋น หมูเด้ง นี่คือฮิปโปแคะนะทุกคน โอ๊ย อย่าชนปากน้องสิ มีปัญหาหรอก เอ๊ะ เอ๊ะ ไถหัว ไถดี ไถดี ไถหัว ไถหัว ไถหัวไม่เป็นไร โอ้โห รู้ได้ไงว่าถ้าเกิดน้อง น้องไม่พอใจขึ้นมา อันนี้เป็นเกมที่เราเล่นบนมือถือนะคน อ๋อที่เหลือคือน้องสะบัดออกเองได้ กินกล้วยเหรอจ๊ะ โอ้ยทำไมมันคุ้นๆนะเนี่ย โอ้ย ไม่ทัน โอเค โอเค ถือว่าเก่ง ง่ายอ่ะ มันเหมือนแบบว่าเราต้องดูแลสวนสัตว์ เดี๋ยวนะ สับละเอียดแบบละเอียดยิบๆเลย ว้ายว้าย ซึมซ่ามจังเรา เฮ้ย คนส่งพัสดุเอ้ยคนขนอันนี้นี่หัดมองทางมั่งสิ เอ้ยจะไปเดินชนเขาทำไมมันเถอะเอ้ย มองซ้ายมองขวามั่งเด โอ้ยโอ้ย โอ้ยสมองของแกนี่มันช่าง experimental จริง เออ เออ ว่างกันสักหน่อย เอ้ยเมื่อยจัง เมื่อยจัง มันถึงคนคนคนเขียนนะเมื่อยจัง เมื่อยจังแล้วทำไมไม่ไปนั่งเฉยๆ โอ้ยง่ายเกมสำหรับทารกไงเนี่ย ว้า ง่ายจัง ง่ายจัดค่ะ ง่ายจัดค่ะ ง่ายจัดครับผม หืม ง่ายจัดครับผม อะไรเนี่ยโอ้ยง่าย มียากกว่านี้ปะ เอาใหม่เอาใหม่ เอาเล่นอย่างนี้เองเหรอเนี่ย ถ้าเหลือไม่ถ้าเหลือไม่ปล่อยมืออะ แกล้งแกล้งจระเข้ เดี๋ยวปัดโดนจระเข้งับมือหรอก เอ้ยอันเดิม ลิงจ๋าเอ๊ะแล้วทำไมแพะอยู่ตรงนี้ เฮ้ยเดี๋ยว ยังไม่ได้กดอะไรเลย ทำไมมีอันนี้อยู่ตรงนี้ เอาลิงกับลาไม้อยู่ด้วยกัน ปากมันปิดก่อนอะ อ๋อ คลิก กด คลิกอะไร กดดิ เราไม่ได้เล่นบนคอม แล้วไปเข้าในพุ่มหนามทำไมล่ะ แล้ว เดี๋ยว แล้วถ้าแล้วใคร แล้ว พนักงานสวนสัตว์ท่านใดหรือ ให้เอา อุ้ยไม่ได้กินเลย หนึ่งตัว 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 โอเค ก็ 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 ก็ตัวที่กินกล้วยก็เยอะอยู่ เนี่ยเราก็สับซะละเอียดเลย อ๋อแล้วที่เหลือก็คือเทเหรอ โอเค ทุกคนคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนกัน เออเออเออเดี๋ยวอีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่ง โอเค แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน บ๊ายบาย